ตัว HEV เนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าตัว PHEV ตรงที่ว่าคันนี้จะเปลี่ยนช่วงล่างด้วย รถ PHEV นะครับของ H หก เนี่ยเขาชาร์จเร็วจริงๆ ดูที่หน้าตู้นะ สี่สิบห้า กิโลวัตต์นะในรถเขาขึ้นเป็น สี่สิบสอง แต่ช่วงล่างที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยหนึบขึ้นแข็งขึ้นนะครับ จากเดิมที่มันนุ่มๆย้วยๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กันที่ GWM ลาดกระบังนะครับ วันนี้นะครับเรามาลองรถรุ่นใหม่นะครับ ก็คือเจ้า H หก นะครับ ที่มีทั้ง HEV และ PHEV ก็คือเปลี่ยนโฉมเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกทีนะ แต่ตอนนี้เราไปลองขับกันก่อนนะครับ เราจะได้ไปลองขับเจ้า H หก กันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังมารูปโฉมภายนอกเปลี่ยนนะครับ แล้วคันที่เราได้ลองก็คือ HEV ก็คือเปลี่ยนช่วงล่างด้วยนะครับ ขับดีแค่ไหน แล้วก็นุ่มนวลกว่าเดิม หรือหนึบกว่าเดิมแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจ้า H หก HEV กับ PHEV นะ อยู่ข้างหลังแล้วจอดคู่กันเลยนะครับ นี่คันนี้นะ คันนี้เป็น PHEV นะครับ คันนี้เป็น HEV คันนี้คือคันที่เราขับมานะครับ ความเปลี่ยนแปลงของเขาเหรอ นี่ครับ ช่วงหน้านี้กระจังหน้าใหม่นะ กระจังหน้าใหม่ กันชนใหม่อะไรใหม่ แล้วก็มีไฟแนวนี้มาให้นะนะครับ อันเดิมเนี่ยจะไม่ใช่อย่างนี้นะนะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อลายเดิมแต่ทำสีดำนะครับ คาลิเปอร์เบรกในรุ่น HEV ตัว Pro นะครับ จะเป็นสีปกติสีเหล็กเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี่ PHEV จะทำเป็นคาลิเปอร์สีแดงนะครับ แล้วก็เป็นล้อลายใหม่นะครับ สีดำนะครับอ่าไปดูที่ด้านหลังกัน ด้านหลังของตัวที่เราขับมา HEV นะ นี่ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายรูปทรงเดิมนะครับ จากการที่ทาง GWM เขาสำรวจมาเนี่ย ลูกค้าไม่ชอบไฟท้ายจากจีนที่ Minor Change เขาเลยทำเป็นไฟท้ายแบบเดิมมา แต่มีการเปลี่ยนลูกเล่นนะครับ อ่า โดยไฟเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆนะ ในนี้นะ ตัวเดิมจะไม่ใช่อย่างนี้ แล้วก็เป็นโคม smoke ด้วย เป็นโคมเท้าลงลมดำนะ ลมดำแล้วก็ลูกเล่นจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่เปิดมาแล้วจะคล้ายๆเดิมคือมีเส้นยาวนะครับ มีเส้นยาวแล้วก็ตรงนี้คล้ายๆเดิมนะครับ อ่า และอีกจุดสังเกตหนึ่งนะที่เห็นนะ นี่ แต่ก่อนตรงนี้จะเขียนว่า ฮาวาว ในรถรุ่นปัจจุบันใหม่ๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น GWM ทั้งหมดนะครับเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปประมาณนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์ HEV มาให้นะครับนะแล้วก็ H หก นะครับนี่คือด้านหลังนะครับของเจ้า คันที่เราขับไปดูในส่วนของคันเจ้า PHEV นะด้านหลังนะนี่คันนี้นะคันนี้เป็น HEV คันนี้เป็น PHEV จุดแตกต่างก็คือตัวนี้ตัวเดียวเองจากภายนอกนะนะครับอ่าเอาง่ายๆคือภายนอกที่เรามองเห็นก็คือนี่เห็นไหมล้อดำคาลิเปอร์สีธรรมดานะครับอันนี้คือลายเก่าของ Haval อยู่แล้ว นะครับตัวนี้เป็นล้อลายใหม่นะครับพร้อมคาลิเปอร์แดงหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้เป็น PHEV ก็คือเป็น plug-in จะเห็นได้ว่าอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันคือตรงนี้คือจุดเสียบปลั๊ก ของตัว เจ้า H หก นี้ตัว HEV ไม่มีเห็นไหมตัวนี้ไม่มี นี่นะครับประมาณนี้ภายนอกก็ประมาณนี้นะนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับคาลิเปอร์ของตัว PHEV เห็นไหมจะเป็นแบบมีช่องระบายอากาศได้ด้วยนะครับตัวนี้อันนี้นะครับคือคาลิเปอร์หลังของรุ่น HEV นะครับ นี่จะเป็นแบบคาลิเปอร์ที่ไม่มีช่องระบายอากาศนะครับ คือความแตกต่างของสองรุ่นมาดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลังนะครับ เปิดมาก็จะพบความกว้างขวางใหญ่มากเลยนะ นี่สุดมือเอื้อมนะครับสุดมือเอื้อมตรงนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นปิดมาให้นะครับเปิดมาปั๊บนี่ เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวชุดปะยางชุดฉุกเฉินต่างๆจะอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับอ่า ก็เรียกว่าพอเปิดปิดปุ๊บก็เหมือนไม่มีอะไรเลยเรียบไปเลยตัวเบาะนี่ก็สามารถปรับพับราบไปได้นะปรับพับได้นะครับอืม ก็เนี่ยเป็นเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะครับปิดปุ๊บก็ปิดเลย อ่าสะดวกสบายนะครับกว้างขวางใหญ่โตในสไตล์ของ C S U V นะ สำหรับภายในนะครับของเจ้า H หก HEV นะก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนเยอะเลยนะครับเปลี่ยนเยอะเลยเริ่มจากที่ใกล้ตัวเราสุดนะครับในตำแหน่งผู้ขับขี่ก็คือพวงมาลัยเป็นแบบสองก้านนะครับแล้วก็ปุ่มกดต่างๆเนี่ยจะเป็นปุ่มกดที่รถ ที่สมัยใหม่ๆทั้งรถไฟฟ้าทั้งรถไฮบริดทั้งรถจากค่ายจีนเนี่ยจะใช้กันก็คือหน้าตาอย่างนี้ คอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่เป็นจุดวางขวดน้ำวางแก้วพร้อมกับตัว wireless charge ตัวนี้มาให้แล้วก็ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มพวกปุ่มแอร์นะครับเกี่ยวกับพวกระบบแอร์ต่างๆแล้วก็ปุ่มกล้อง นะครับนี่กดปั๊บเนี่ยกล้องขึ้นมาชัดเจน ชัดดีเลยทีเดียวเพราะรถจีนส่วนใหญ่เรื่องกล้องเนี่ยสบายมากและเขาสามารถมองได้ถึงห้าร้อยกว่าองศาด้วยนะครับเรียกว่ารอบคันนะรอบคันนะครับ ตรงกลางนี่จะเห็นได้นะครับว่าไม่มี ไม่มีคันเกียร์แล้วคันเกียร์ย้ายอยู่นี้ เหมือนรถยุโรป ก็คือเป็นการกดลงคือ D กดขึ้นคือ R กดปุ่มตรงนี้คือตัว P นะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับใช้งานง่ายใช้งานง่ายฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวอ่าหน้าจอตรงนี้ก็เป็นหน้าจอทรงยาวนะครับทรงยาวนะครับก็แสดงผลข้อมูลต่างๆเพียบแผนที่แผนที่ขึ้นมาให้ ข้อมูลต่างๆมีมาให้ครบคันนะครับ คันนี้จะไม่มี Head Up Display นะครับ Head Up Display จะไปอยู่ที่คัน พี เอช อี วี ตัวนู้นที่จะมีความการแสดงผลที่กระจกเนี่ยคันนี้ยังไม่มีนะครับ หน้าจอนี้ใหญ่โตนะครับ แล้วก็เรียกว่า ชัดเจนด้วยนะ แล้วก็background ต่างๆนี่ดูแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพวก iPad เหมือนสมาร์ทโฟน เหมือนอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ คมชัดแล้วก็สามารถทำงานได้หลายฟังก์ชันนะครับ ภายในคอนโซลต่างๆเนี้ยมากันในแบบนุ่มมือนะครับ แล้วก็เนี่ย เป็นแบบนุ่มไม่ใช่เป็นพลาสติกนะ ออกแบบได้ดีเลยทีเดียวเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหมดดูดีดูทันสมัยนะครับอ่าตรงนี้แผงประตูข้างต่างๆ ก็นุ่มมือนะนุ่มมือนะครับ สามารถสัมผัสได้ เอาเป็นว่าจุดที่เราสัมผัสได้จะเป็นวัสดุที่นุ่มมือนะครับ เป็นวัสดุแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับ ถือว่าทำมาโอเคนะ ภายในผมว่าดีนะ แล้วก็โทนสีที่ให้มานะครับ จะเห็นได้ไหมโทนสีจะออกเป็นเทาดำนะครับ เทาดำอย่างนี้ จะไม่มีแบบประเภทสีชมพงชมพู สีทองอะไรมาแล้วนะครับ ในรุ่นเก่าจะเป็นสีโทนนั้น ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะไม่ชอบนะครับ มันจะดูแบบว่าดูแลรักษายากแล้วก็โทนสีที่ ก็หลายคนคงไม่ชอบอะผมว่านะ แต่ส่วนที่ชอบเขาก็มีนะครับ ก็ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นออกแบบมาแนวกลางๆ เป็นสีเบจสีออกขาวๆ สีครีม สี เทาๆอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นมาตรฐานที่หลาย ๆ คนเรียกว่า ยอมรับได้เป็นปกตินะครับนี่ตัวนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตัวรุ่นนี้ไม่มีมาก็คือนี่ด้านบนนะครับ หลังคาไม่มีพวก panoramic มาให้นะนะครับ เป็นหลังคาที่เรียกว่าบุธรรมดา ซึ่ง หลาย ๆ คนในบ้านบ้านเราก็คงชอบ เพราะว่า บ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับ ถ้าไม่มีนี้มาก็คือตัดปัญหาเรื่องความร้อนไปได้แน่ ๆ เลยว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับ เบาะนั่งเบาะอะไรเนี่ยก็ถือว่าสบายดีนะ เรียกว่านั่งกระชับตำแหน่งการนั่งดีเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ สามารถปรับเลื่อนปรับอะไรได้สบายๆเลย ในส่วนของพวกจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย gadget ที่เราใช้เนี่ยมันมันกินไฟนะใช่ไหมแล้วมันต้องใช้เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเนี่ยทางนี้ก็มีมาให้เป็น wireless charge ที่เรียกว่าแรงเลยทีเดียว ห้าสิบ วัตต์นะครับ รวมถึงมีจุดเชื่อมต่อต่างๆนี่เห็นไหมมีจุด สิบสอง โวลต์ก็มีมาให้นะ นี่ยังมีมาให้นะ แล้วก็จุด ยู เอส บี มาให้นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็จะมีมาให้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะให้กระแสไฟที่แรงกว่านะครับ หกสิบ วัตต์ ก็ถือว่าใช้งานได้ คือต้องการให้ใช้งานในอุปกรณ์ใหญ่ๆได้ เช่นโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยที่เสียบชาร์จหรืออุปกรณ์ที่มันกินไฟมากกว่าปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะให้ไปใช้ที่ด้านหลังนะครับ ก็ถ้าเราไม่สะดวกแล้วก็โยงสายมาด้านหน้าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ก็คือ option ต่างๆ ที่ทางนี้ให้มา นอกจากนี้นะ พวกอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ ในในรุ่นนี้ ก็มีมาเรียกว่าครบถ้วนในระดับหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นสองรองก็แต่รุ่นรุ่นพี่เขาก็คือรุ่นรุ่น พี เอช อี วี ซึ่งแน่นอนครับมันรถมันแบ่งเกรดมา สาม เกรดอยู่แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัว HEV Pro นะครับ ตัว PHEV ก็จะมี สอง รุ่นเป็นตัว Pro กับรุ่น Ultra นะครับ ซึ่งก็ลดหลั่นกันไปตาม rate ราคาแล้วก็ออปชันครับ ในส่วนของด้านหลังนะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่โดยสารที่ค่อนข้างกว้างอยู่นะ เพราะว่ารถคันนี้ใหญ่พอสมควรนะ เบาะนั่งจุดต่างๆ การตกแต่งถือว่าโอเคนะ นี่เป็นวัสดุที่ค่อนข้างนุ่มนะ แล้วก็ตำแหน่งการนั่งเนี่ย ค่อนข้างสูงแล้วก็นั่งสบายเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าตัวเบาะเห็นไหมเนี่ย ตัวเบาะค่อนข้างรองรับอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องแอร์แล้วก็จุดชาร์จมาให้นะครับ จุดที่บอกเนี่ยมีมีไฟชาร์จให้นะครับ ก็ข้างหลังก็เนี่ยประมาณนี้เบาะเบิกพับได้นะครับ พับได้แล้วก็มีที่วางแขนมาให้นี่ที่วางแขนนะนี่เลื่อนมาตำแหน่งดีด้วยนะ ไม่ใช่พับแล้วมันจะงอกแงกลงไปนะ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่วางแขนแล้วก็วางแก้วได้นะครับ รวมถึงตรงนี้ก็มีที่วางขวดน้ำวางเนี่ยได้นะ นี่นะวางขวดวางขวดน้ำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยตำแหน่งที่เรานั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยก็ ถือว่าไม่ทึบนะครับ โปร่งแล้วก็ เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ถือว่าเป็นรถที่เน้นในการโดยสารการใช้งานแบบครอบครัวได้สบายๆเลยสำหรับเจ้า H หก ตัวใหม่ตัวนี้ครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กันใน HAVAL H หก นะครับ HEV ก็คือตัว Hybrid นะครับ ในกลุ่มเราเนี่ยจะมีตัว PHEV มาด้วยนะครับ แต่ มี สี่ คันของเราเป็น สอง คันนะครับ มือฉมังด้วยจับได้รถแปลกนะครับ เพราะว่าตัว HEV เนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าตัว PHEV ตรงที่ว่าคันนี้จะเปลี่ยนช่วงล่างด้วยนะครับ นอกเหนือจากที่เราพาไปดูมาแล้วก็คือภายนอกนะ ภายนอกเปลี่ยนเยอะนะครับเขาเปลี่ยน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ภายในก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน หน้าจอพวงมาลัยเปลี่ยนหมดนะครับ คอนโทรลคอนโซลการตกแต่งเครื่องเสียงที่แต่ก่อน ทางทีม พี อาร์ เขาบอกว่ากากเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ คือลูกค้าเนี่ย feedback จากลูกค้าหลายๆส่วนเนี่ยทาง GWM เขาแก้ไขมาเยอะเลยนะสำหรับเจ้า Haval คันนี้ ตอนนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่าเขาพยายามเน้นคำว่า GWM แทนคำว่า Great Wall แทนคำว่า Haval เพื่อความเป็น สากลมากขึ้นนะครับ อย่างที่สังเกตได้อย่างที่เราพาดูด้านท้ายรถน่ะจะไม่มีคำว่า Haval แล้ว จะเป็นคำว่า GWM ตัวใหญ่เลยนะครับ เป็น สาม ตัวเท่านั้น แล้วก็มีสัญลักษณ์ HEV แล้วก็ G H หก นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ในสไตล์ของรถจีนอีกครั้งหนึ่งนะที่ที่เขาได้ทำมาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมัน ต้องบอกเลยว่า ตลาดบ้านเราตอนนี้ เรื่องราคาเนี่ยทำทำกันรุนแรงมาก แล้วก็สมรรถนะรถต่างๆเนี่ยแข่งกันแบบว่า เยอะเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถอ่ะ ขับดีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่รถทุกคันอ่ะขับดีอยู่แล้ว จะจะมาสู้กันตรงเรื่องหลังการขายเรื่องราคารถนี่แหละผมว่านะ อย่างคันนี้ที่ขับมาเนี่ย เครื่องตัวเดิม สองร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้าเหมือนเดิม แรงบิด ห้าร้อย กว่านิวตันเมตรเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าเครื่องยนต์มอเตอร์เหมือนเดิม แบตเตอรี่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น HEV แตกต่างกันที่ภายในภายนอก เรียกว่ามาแต่งหน้าทาปากใหม่ แต่เปลี่ยนเยอะมากนะครับ เปลี่ยนเยอะจนเรียกว่าเป็น all new เลยนะครับ ตอนนี้เราขับมุ่งหน้าไปที่พัทยานะนะครับ พัทยาความเร็วที่เราใช้อยู่เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็จะวิ่งตามกันอยู่ สามสี่ คันนะนะครับ ก็คันเราก็อาจจะไม่เน้นเน้นกิโลเหมือนเหมือนคัน PHEV นะ เพราะ PHEV เนี่ยเขาผมเชื่อว่าหลายๆ คนพี่ๆน้องๆที่ลองอ่ะเขาต้องลองระยะทาง เพราะว่าทาง PHEV น่ะ แบตเตอรี่เขาจะเล็กลงนะครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เขาเคลมมา อันเดิมเนี่ยวิ่งได้ สองร้อย กว่านะครับ สองร้อยหนึ่ง มั้งนะครับ อันนี้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เขาก็จะลองกันเพราะว่า หนึ่ง ชาร์จถึงพัทยาแน่นอนนะครับเขาก็จะลองเพราะว่าเดี๋ยวเราไปมีจุดที่มีจุดชาร์จให้ด้วย เดี๋ยวเราไปไปลองแจมกับเขา แต่คันของเราอ่ะเป็น HEV ได้ช่วงล่างใหม่ ที่แตกต่างที่เรานั่งมาเนี่ยนอกจากการขับขี่ที่คล้ายๆเดิมนะ ผมว่าพวงมาลัยทรงใหม่จริงนะครับ แต่ว่า feeling พวงมาลัยเนี่ยผมว่าคล้ายๆเดิมนะครับ ตึงๆ แน่นๆ เหมือนเดิมหนักๆ พละกำลัง สองร้อย กว่าแรงม้าเนี่ยก็ถือว่าปื๊ดป๊าดเหมือนเดิม แต่ช่วงล่างเนี่ยต่างมากเพราะว่า H หก ตัวเดิมที่เราเคยขับเนี่ยค่อนข้างย้วย พูดตรงเลยว่าย้วย นุ่มไปทางย้วยนะครับ นุ่มไปทางย้วย คันนี้พอปรับมาปั๊บ เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนโช้คนะครับ ที่เขาบอกเรามาทางทีมวิศวกรบอกมาเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้ค ซึ่งตัว PHEV ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมารู้สึกได้เลย พอออกโชว์รูมรู้สึกเลยเลยมันมัน ตึงเลย ความรู้สึกคือมันตึง มันหนึบ ซึ่งส่วนตัว ชอบประมาณนี้อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นคนทั่วไปน่าจะบ่นว่าแข็งแล้วตอนนี้ ถึงบอกไงว่าเอาใจยากเหมือนกันนะ ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ย พอนุ่มก็บอกว่าย้วย พอแข็งก็บอกว่าแข็งไปอย่างเงี้ย ต้องลองเองอีก อันนี้ต้องลองเอง แต่ตอนนี้ผมออกตัวก่อนผมว่านะ โช้คอัพพวกนี้สปริงพวกนี้มันต้องมีระยะ run-in ให้ตัวมันสักพันกิโลสองพันกิโลผมว่าน่าจะเข้าที่แล้วอาจจะ อาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้รถใหม่มาก รถเพิ่งวิ่งมาได้ไม่กี่กิโลเองนะครับ วิ่งมาได้ยังไม่ถึงพันโลเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวไงนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เรามาลองขับก่อน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันใหม่หมดนะครับ ก็จุดเด่นของคันนี้ก็คือช่วงล่างแหละ เพราะว่าเปลี่ยนเยอะ เพราะว่ารูปโฉมมันเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยทั้งทั้งคู่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ที่ที่เรียกว่าหลาย ๆ คนอาจจะจะอยากรู้ว่ามันมันดีขึ้นไหม ก็ต้องบอกเลยว่าพวกมอเตอร์เครื่องยนต์เนี่ยพอมันเดิมแล้ว การขับขี่คล้ายๆเดิมครับสำหรับตัวเลขนะ ตอนเราวิ่งมาสักประมาณ หนึ่งร้อยเนี่ย มันก็จะประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ ลิตรต่อ ร้อย กิโล ซึ่งถือว่าถ้าเทียบกับไซส์รถเทียบกับอะไร ก็พอรับได้นะ ก็ตกๆก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบห้า ประมาณนี้อาจจะไม่ได้ เหยียบเหยียบยี่สิบแบตแบตพวกไฮบริดของของค่ายญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเรื่องพละกำลังเนี่ยอันเนี้ย แรงสะใจดีกว่านะครับช่วงล่างหนึบ แข็งแล้วก็ขับสนุกกว่านะครับก็ต้องเลือกเอาเลยนะเพราะว่ารถแต่ละคันมันมี ความดีความเด่นไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับการขับขี่ของเจ้า HAVAL H หก HEV นะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสเราไปลองนั่งหลังกันบ้างว่าเรานั่งข้างหน้าเรายังรู้สึกว่าตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังที่จากเดิมที่เราเคยเวียนเวียนหัวเมาเมาย้วยๆเนี่ย มันจะดีขึ้นแค่ไหนหรือมันจะนั่งสบายแค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้เรามาลองนั่งหลังกันบ้างนะ ความกว้างขวางข้างหลังนี่ก็แน่นอนครับกว้างใหญ่อยู่แล้วก็คือเหมือนเดิมแหละแต่ช่วงล่างที่เขาปรับมาใหม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่า หนึบขึ้นแข็งขึ้นนะครับจากเดิมที่มันนุ่มๆย้วยๆนะครับแต่พอมานั่งทางเรียบๆทางไกลๆเนี่ย ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่า ไม่ได้แข็งจนนั่งไม่ได้นะแต่ว่าเรื่องเสียง เสียงที่มาจากช่วงล่างเสียงมาจากพื้นเนี่ยรู้สึกได้ยินเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่นี่ไม่รวมเสียงลมนะเสียงลมมีนิดๆหน่อยๆพอได้อยู่นะครับแต่เสียงที่มาจากพื้นถนนเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะอยู่นะกับเวลามันเจอรอยต่อถนนเนี่ยจะมีเสียงที่สะท้านขึ้นมาชัดเจนเลยอย่างอื่นก็โอเคมีแอร์หลังให้เย็นสบายไม่มีปัญหาเพราะคันนี้ไม่ติดฟิล์มนะเนี่ยเป็นรถ รถใหม่ไงรถใหม่รถ test ไม่ได้ติดฟิล์มครับก็จะแบบใสๆ ก็ถือว่าความเย็นของแอร์สู้ไหวอยู่นะครับ ก็ข้างหลังก็ประมาณนี้แหละนะก็คือถือว่าโอเคเลยกับช่วงล่างใหม่นะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาหมดเลยนะเปลี่ยนเซ็ตสปริงเซ็ตโช้คมาใหม่นะครับแต่ตัว PHEV เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเป็นช่วงล่างเดิมเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่เล็กลง น้ำหนักแบตเล็กน้อยลงก็ feeling น่าจะต่างกันออกไปซึ่งเรายังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราไปลองเมื่อมีโอกาสแล้วกันอันนั้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีครับเราพาแอบมาดูนะครับว่ารถ PHEV นะครับของ H หก เนี่ยเขาชาร์จเร็วจริงๆดูที่หน้าตู้นะหน้าตู้เนี่ยนะ ขึ้นมาสี่สิบห้ากิโลวัตต์นะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันสะท้อนนะเดี๋ยวไปดูในรถดีกว่าดูในรถนะ นี่นะครับแต่ในรถเนี่ยฮะในรถเขาขึ้นเป็นสี่สิบสองนี่นะครับรถรถของน้องนัทนะคันนี้ เราขโมยมาเพราะเราขับ HEV มา อันนี้เอามาเป็นแถมๆนะเพราะเราขับคนละคันเนี่ยถือว่าชาร์จเร็วแหละนะเพราะว่าสเปคเขาสี่สิบกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดนี่ขึ้นเกินด้วย
ใช่
มันได้ตู้แรงเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยก็คือ
แต่ที่จริงอ่ะเนี่ยในหน้าจอก็จะบอกว่ากำลังชาร์จอะไร
อืม อ่าเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับรถที่เป็น Plug-in Hybrid ของทาง Great Wall ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น GWM เขาให้เรียก GWM นะครับแล้วก็ HAVAL H หก PHEV HEV ก็แล้วแต่เราจะเลือกกันไปนะนี่ครับ นี่นะครับเรากลับมาถึงจุดสตาร์ทของเรานะครับ ได้อัตราความสิ้นเปลือง หกจุดสาม ลิตรต่อร้อยนะครับเราวิ่งไป สองร้อย กว่ากิโลนะครับก็ตกแล้วประมาณ สิบห้า กิโลลิตรกว่าๆอ่ะก็ไม่น่าเกลียดนะถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคเลยกับรถไซส์ใหญ่ ซี เอส ยู วี แบบนี้นะครับแล้วเราไปกันสามคนนะสามคนนั่งสามคนแล้วก็มีสัมภาระนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเจ้า H หก HEV คันนี้ครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับเจ้า GWM HAVAL H หก HEV นะครับคือคันที่ผมขับมาแต่จริงๆแล้วเขามีสามรุ่นนะครับก็คือ H หก HEV Pro นะครับแล้วก็ H หก PHEV รุ่น Pro นะครับแล้วก็ H หก PHEV รุ่น Ultra นะครับมีแค่สามรุ่นนะครับแต่ตอนนี้ณวันนี้นะราคายังไม่เปิดนะครับ ราคาจะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ใน สิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับติดตามผลงานของเราเราจะนำข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกครับ